English with ครูบีม เรียนภาษาอังกฤษกับครูบีม English for Grade five Episode sixteen ภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .ห้า ตอนที่ สิบหก แล้วนะครับ จุดประสงค์สำหรับคลิปนี้ นักเรียนเข้าใจในการถามตอบและบอกสิ่งที่จะทำที่มีการวางแผนมาแล้ว นักเรียนสามารถถามตอบและบอกสิ่งที่จะทำที่มีการวางแผนมาแล้วได้ถูกต้อง นักเรียนมีเจตคติที่ดีในการทำงาน Introduction เข้าสู่บทเรียน Future Simple Tense คืออะไร เรามาดูกันครับ What is tense? Tense คือการเปลี่ยนรูปของคำกริยาเพื่อแสดงช่วงเวลาต่างๆในประโยคภาษาอังกฤษ ใช้บอกว่าเหตุการณ์นั้นอยู่ในช่วงใด โดยแบ่งเป็นสามช่วงเวลาใหญ่ๆก็คือ past อดีต present ปัจจุบัน future อนาคต สำหรับในภาษาอังกฤษนะครับ จะไม่เหมือนในภาษาไทย ภาษาไทยนั้นเวลาเราพูดประโยคใดก็ตาม เราจะรู้ว่าเกิดขึ้นไปแล้ว หรือยังไม่เกิด หรือเกิดในอนาคต keyword อาจจะมาจากคำว่า พรุ่งนี้ keyword อาจจะมาจากคำว่าเมื่อวาน แต่ในภาษาอังกฤษครับ หากเราสังเกตตรงคำกริยา เขาจะเปลี่ยนรูป เกือบทุกคำนะครับ จะเปลี่ยนรูปเมื่อมีการบอกเหตุการณ์ที่ไม่ตรงกัน เช่น หากเล่าเหตุการณ์ในอดีต คำว่ากินในภาษาไทย ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า eat หากเป็นเล่าเรื่องในอดีตว่ากินไปแล้วจบไปแล้วเราใช้คำว่า ate หรือหากยังไม่ได้กินจะกินในอนาคตมันก็จะมีวิธีบอก ซึ่งนักเรียนต้องสังเกตตรงคำกริยา แต่ในวันนี้เรามาดูกันในเรื่องของอนาคตครับ Future tense การบอกเล่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งเราสามารถแบ่งแยกย่อยลงมาได้อีก สี่ รูปแบบด้วยกัน ซึ่งครูจะอ่านไล่จากซ้ายไปทางขวานะครับ Future Simple Tense ที่เราจะเรียนกันในวันนี้ Future Continuous Tense Future Perfect Tense Future Perfect Continuous Tense ซึ่งทั้งหมดนี้มีความคล้ายคลึงกันแต่จะช่วยในการบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตในรูปแบบใด ครูขอเจาะทางซ้ายมือนะครับ Future Simple Tense สำหรับ future simple tense นะครับ หรือการบอกเล่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย เป็นอย่างง่ายนะครับ เล่าคร่าวๆว่าเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นเมื่อไร ซึ่งมันจะแบ่งได้ สอง แบบ คือด้านบนข้อที่ หนึ่ง ครับ ตรงคำที่คุณครูเน้นสีไว้หรือขีดเส้นคือคำว่า will W I L L will will เป็นการบอกว่าอาจจะเกิดขึ้นในอนาคต หากประโยคในภาษาอังกฤษมีการใช้คำว่า will แสดงว่าเหตุการณ์ที่พูดถึงนั้นยังไม่ได้เกิด จะเกิดขึ้นในอนาคต และมักจะเกิดขึ้นจากการตัดสินใจไม่นาน พูดง่ายๆคือไม่ได้วางแผนมา เช่น เพื่อนชวนว่า เย็นนี้ไปกินข้าวกัน อีกคนเลยบอกว่ารอฉันด้วย เมื่อนักเรียนบอกว่า ฉันจะรอคำว่าจะในที่นี้ครับ จะใช้คำว่า will เพราะเป็นการเพิ่งตัดสินใจเมื่อกี้นี้เลย จะเกิดขึ้นในอนาคตแหละ แต่เพิ่งคิดเลยใช้คำว่า will แต่สิ่งที่ครูจะสอนครับคือข้อที่ สอง verb to be ที่ตามด้วยคำว่า going to และมี verb ตามหลัง เป็นการเล่าเหตุการณ์ในอนาคตที่มีการวางแผนมาแล้ว แล้วมันจะต้องเกิดขึ้นให้ได้จากความตั้งใจของผู้พูด เรามาดูกันว่ามันสามารถใช้ในแบบใดบ้างครับ การบอกเล่านะครับ บอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตที่ผ่านการวางแผนมาแล้ว ขึ้นต้นด้วยประธาน ตามด้วยคำกริยา verb to be ตามด้วยคำว่าจะในภาษาไทย แล้วก็ตามด้วยคำกริยาสิ่งที่จะทำนะครับ ไม่ผันรูปคือไม่เติม s ไม่เติม es ในภาษาอังกฤษนะครับต้องเรียนเห็นโครงสร้างเนาะ subject ประธานนะครับ อาจจะเป็น noun คำนาม a dog a cat two dog two cats father mother Tim Johnny Peter อะไรพวกนี้นะครับ หรือ pronoun I you we they he she it ประเด็นประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ นักเรียนต้องผัน verb to be ข้างหลังตามประธาน ซึ่งประธานเขาจะแบ่งตามลักษณะของ pronoun นะครับ ก็คือถ้าใช้ I คู่กับ verb to be am ถ้า pronoun เป็น he หรือ she คนเดียวใช้ is we you they ใช้ verb to be are ฉะนั้นนะครับ หากจะบอกว่าจะทำอะไรอย่าลืมเรื่องการผัน verb to be ตามประธานก่อน แล้วค่อยตามด้วย going to ที่แปลว่าจะ รวมถึงมีคำกริยาด้านหลังด้วยนะ ตัวอย่างครับ We are going to wash the dishes tonight. พวกเราจะล้างจานกันในคืนนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเขาจะล้างจานนะครับคำว่าจะก็มาจากคำว่า going to ที่ครูขีดเส้นไว้นะครับ going to แล้วรู้ได้ไงว่าคืนนี้นะครับ สังเกตคำท้ายครับ คือคำว่า tonight tonight อ่าประธานเป็น we ใช้ verb to be are ครับ we are going to verb สิ่งที่จะทำคือการล้างจานครับ จะล้างจานก็เลยใช้คำว่า wash ไม่ต้องเติมอะไรเลย ซึ่งนะครับโครงสร้างง่ายๆนะครับดูอย่างตัวอย่างข้างบนนะครับ We are going to have an international fair in the spring คุ้นๆไหมครับประโยคนี้อ่ะเอามาจากหนังสือนะ ประธานครูใช้ pronoun ครับคำสรรพนามคือ we verb to be ตามหลังก็เป็น are ซึ่งครูใช้แบบรูปย่อ ไม่จำเป็นต้องอ่าน we are ให้เราอ่าน we're we're ตามด้วยคำว่าจะคือ going to we are going to verb ช่องที่หนึ่งหรือ verb กริยาไม่ผันครับ สิ่งที่จะทำคือการมีหรือการจัดขึ้นมานะครับ ซึ่งมันยาวมาก have an international fair in the spring นะครับ เป็นการบอกว่าพวกเราจะจัดงานเทศกาลนานาชาติในฤดูใบไม้ผลินั่นเอง หรือตัวอย่างที่สองครับ คุณครูไม่ชี้บอกแล้วนะ He's going to visit a farm next month. He's going to visit a farm next month สังเกตครับ ประธานเป็น he พูดถึงผู้ชายหนึ่งคนนะครับ verb to be ใช้ is นะครับ ซึ่งรูปย่อจาก he is เราเรียกว่า he's going to จะเหมือนเดิม สิ่งที่จะทำคือ visit ไปเยี่ยมนะครับ ไปเยือนไปเยือน visit a farm next month จะไปเยือนฟาร์มนะครับ เดือนหน้า keyword ข้างหลังสำคัญมากครับ เวลาบอกว่าวางแผนมาแล้วว่าจะทำอะไรจะอะไรยังไง อย่าลืมใส่เวลานะครับ adverb of time ช่วงเวลาที่จะเกิดขึ้นเนาะว่าว่าจะเป็นวันนี้พรุ่งนี้คืนนี้สัปดาห์หน้าเดือนหน้าอะไรพวกนี้นะครับ สอนไปแล้วนะ อย่าลืมใช้กันอ้าวเสริมครับ การปฏิเสธเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต คือการบอกว่าจะไม่ทำอย่างนั้น จะไม่ทำอย่างนี้ คือตั้งใจมาแล้วว่าจะไม่ทำนะครับ โครงสร้างคล้ายเดิมมากนักเรียนเห็นไหมครับ เติมคำว่าอะไรเข้ามา เห็นที่ขีดเส้นใช่ไหมครับ N O T คำนี้อ่านว่า not not เติมคำว่า not แปลว่าไม่ครับ เติมตรงไหนครับนักเรียนสังเกตดีๆนะ สังเกตให้แม่นเลยนะ เติมหลัง verb to be ครับ is not am not are not นะครับ เพื่อเป็นการบอกว่าจะไม่ทำสิ่งนั้นวางแผนมาแล้วนะครับ จะไม่ทำสิ่งนี้ในช่วงเวลานั้นครับ ตัวอย่างครับ We are not going to wash the dishes tonight อ่าถ้าเราบอกว่าเราจะไม่ล้างจานคืนนี้เออก็คือพูดแล้วเหมือนประมาณว่าล้างพรุ่งนี้ดีกว่าไงคืนนี้ไม่ยอมล้างแน่นอน หรืออาจจะล้างวันเสาร์หรืออาจจะล้างจานสัปดาห์หน้าอะไรอย่างนี้นะครับ การปฏิเสธนะครับ ก็ให้ใช้คำว่า not เข้ามาในประโยค และต้องวางหลัง verb to be นะครับ ถ้าหากมี verb to be เมื่อไหร่ คุณต้องวางหลัง verb to be ฉะนั้นก็เลยเป็นภาพคำว่า we are not นะครับ we are not แล้วค่อย going to wash จะไม่ล้างจานคืนนี้ ซึ่งคุณครูมีตัวอย่าง สอง ประโยคครับ เป็นประโยคเดียวกันความหมายเดียวกันครับ จะอ่านให้ฟัง สอง ประโยคนะครับ ประโยคบน We are not going to have an international fair in the spring. ประโยคข้างล่างครับ We aren't going to have an international fair in the spring.
อ่านต่างกันนะครับนักเรียนเขียนก็ต่างกันแต่เชื่อไหม มีความหมายเดียวกันครับ เพราะการใช้ are not สามารถย่อได้ข้างล่างคือ aren't อันนี้ก็เคยสอนแล้วนะครับ are not ย่อเป็น aren't ความหมายเดียวกันคือแปลว่าไม่ครับ พวกเราจะไม่มีงานเทศกาลนานาชาติกันในฤดูใบไม้ผลินะครับ นี่คือประโยคเดียวกัน ความหมายเดียวกันแต่เขียนคนละแบบ ฉะนั้นหากนักเรียนยังไม่คล่องให้เขียนแบบเต็มครับ are not เอา verb to be มาก่อนแล้วค่อยตามด้วยคำว่า not หากนักเรียนคล่องแล้วอย่าลืมฝึกย่อกันนะครับ แล้วอ่านเดี๋ยวว่า aren't การถามและตอบเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแบบ yes no question คุณคุ้นไหมครับ yes no question คือการถามตอบที่ต้องตอบว่าใช่ หรือไม่ใช่ ทีนี้นักเรียนจะรู้ได้ไงว่าสามารถตอบใช่นะครับอย่าไปตอบมั่วนะ นักเรียนสังเกตครับ เขาเอาอะไรขึ้นต้นคำถาม เขาเอาอะไรขึ้นต้นคำถาม เขาเอา verb to be ขึ้นต้นคำถามครับ เขาเอา is ขึ้นต้น เขาเอา am ขึ้นต้น เอา are ขึ้นต้น หากนักเรียนได้ยินคำถามแบบเนี้ย มีไอ้เจ้า verb to be ขึ้นต้นเนี่ย ให้เตรียมตอบ yes หรือ no ก็ได้เลยนะครับ ซึ่งโครงสร้างประโยคก็จะขึ้นต้นด้วย verb to be อย่างที่บอกนะครับ ตามด้วย subject หรือประธาน เห็นไหม เขาสลับที่กันครับ ถ้าเป็นประโยคบอกเล่าคือบอกเฉยๆว่าจะทำเนี่ย เราจะเอาประธานขึ้นต้นว่าใครอยากทำอะไรจะทำอะไร แต่พอเป็นคำถามครับ ไม่ต้องคิดอะไรเลย นักเรียนพลิกเอาคำกริยา verb to be ไว้ข้างหน้า ย้ายประธานไปข้างหลัง ที่เหลือเหมือนเดิมเป๊ะ คือ going to ที่แปลว่าจะ แล้วก็ตามด้วย verb สิ่งที่ทำนะครับ ตัวอย่างข้างล่างครับ Is he going to pick strawberries next week? Is he going to pick strawberries next week? นักเรียนสังเกตนะ ถ้านักเรียนจะบอกเล่านักเรียนสามารถใช้คำว่า he is going to ได้เลยใช่ไหมครับ แต่พอเป็นคำถามครับว่า เขาจะเก็บสตรอเบอรี่สัปดาห์หน้า ใช่ไหมอ่าพอเอา is ขึ้นต้นจะกลายเป็นคำถามว่าใช่ไหมครับ ถ้าใช่ตอบอย่างไร ถ้าไม่ใช่ตอบยังไง มาดูกัน แน่นอนว่าครับนักเรียนถาม is he เวลาตอบให้ตอบ he is นะครับจำง่ายๆ ถ้าเป็นใช่ครับให้ตอบว่า yes he is ถ้าไม่ใช่ล่ะครับ no he isn't นักเรียนสังเกตนะครับ isn't มันก็ย่อมาจาก is not นั่นแหละครับ ฉะนั้นหากนักเรียนเห็นประโยคคำถาม ขึ้นต้นด้วย verb to be ไม่ว่าจะเป็น is ที่นักเรียนเห็น หรือจะเป็น am หรือจะเป็น are อย่าลืมนะครับ เห็นคำถามขึ้นต้นด้วยคำเหล่านี้ สามารถเตรียมตัวตอบได้เลยว่า yes หรือ no เพียงแต่ฟังคำถามให้เข้าใจก็พอ ฉะนั้นคุณครูก็จะมีนะครับกริยาวลีนะครับ verb phrases คือคำกริยาที่มีพวกกรรมหรือส่วนขยายด้านหลังให้นะครับ ซึ่งมีตัวอย่างดังนี้ครับนักเรียนเอาไปพลิกใช้เองได้เลยนะ ครูมีตัวอย่างครับ ไล่ลงมาเลย go to the zoo go to the zoo ไปสวนสัตว์ครับ Go to Bangkok Go to Bangkok ไปกรุงเทพเราสามารถเอามาเล่าได้ว่า ฉันจะไปที่นั่นจะไปที่นี่ ฉันจะไม่ไปที่นั่น จะไม่ไปที่นี่ นักเรียนสามารถเติมได้เนาะจำได้นะ Play games Play games เล่นเกมนะครับ Play football Play football เล่นฟุตบอล Do housework Do housework ทำงานบ้าน housework คืองานบ้านนะครับ กวาดบ้านถูบ้านอะไรพวกนี้ใช้รวมกันได้เลยคือ do housework อันต่อไปครับ do homework do homework ทำงานบ้านนะครับทำการบ้านของตัวเองนะครับทำการบ้านนะครับที่คุณครูสั่งอะไรพวกนี้ Visit father's house Visit father's house ไปเยี่ยมบ้านคุณพ่อครับ นักเรียนอาจจะอยู่คนละที่กับคุณพ่อเนาะคุณพ่อไปทำงานต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ แล้วนักเรียนมีวางแผนจะไปเยี่ยมบ้านคุณพ่อจะไปบ้านคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ย นักเรียนสามารถใช้คำว่า father's house หรือ mother's house ได้เลยนะครับ See the doctor See the doctor ไปหาหมอนะครับ เวลาป่วยหรือว่าอาการไม่ดีจะไปหาหมอใช้คำว่า see the doctor ได้เลย Eat out Eat out กินข้าวนอกบ้านเนี่ยคุณครูมีกิริยาวลีให้นะครับ เพื่อเอาไปวางแผนว่านักเรียนอยากถ้าวางแผนได้ นักเรียนจะวางแผนทำกิจกรรมเหล่านี้ หรือจะเอาไปปรับใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้ อย่าลืมใส่ว่าเมื่อไหร่ด้วยครับ การวางแผนแล้วเราก็ต้องรู้เวลาถูกไหมฉะนั้นนักเรียนสามารถใช้ adverb of time กรอบทางขวานะครับกริยาวิเศษบอกเวลาไอ้คำเหล่านี้ที่ครูเพิ่งสอนไปเมื่อคราวที่แล้วเลยครับ อย่างเช่น today วันนี้ tonight คืนนี้ tomorrow วันพรุ่งนี้ on Sunday ในวันอาทิตย์อ่าไอ้พวกชื่อวันนะครับ อย่าลืมนะใช้ on นำหน้านะครับ เวลาวางแผนจะทำอะไรในวันไหน Next week สัปดาห์ถัดไป next month เดือนถัดไป in December อันนี้แถมครับ ในเดือนธันวาคม หากเป็นชื่อเดือนให้เราเอา in นำหน้านะครับ หากเป็นชื่อวันให้เอา on นำหน้านะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ นักเรียนสังเกต จากคำเหล่านี้นักเรียนเอาไปแต่งประโยคเองเป็นการบ้านด้วยนะ อุ้ยครูแอบเฉลยการบ้านครับ ฉะนั้นเตรียมตัวนะ Practice มาฝึกฝนกันดีกว่าครับ จากประโยคนี้นะครับ I do homework tonight นักเรียนวางแผนที่จะทำการบ้านคืนนี้ โครงสร้างประโยคที่ต้องใช้ให้ถูกต้องควรเป็นข้อไหนครับ Number one ข้อที่หนึ่ง am going to Number two is going to นักเรียนคิดว่าข้อไหนครับ ดูประธานนะ ต้องเปลี่ยน verb to be ให้ถูก เฉลยนะครับ Number one ครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ I ต้องคู่กับ verb to be อะไรครับ เคยบอกไปแล้ว am นะครับ I เป็นคำเดียวนะครับที่ใช้คู่กับ verb to be am ฉะนั้นจะบอกว่าฉันวางแผนจะทำการบ้านคืนนี้ เออ ก็ต้องใช้คำว่าอะไรครับ I am going to do homework tonight ข้างบนครับครูมีตัวย่อให้ครับ I am สามารถย่อได้ด้วยนะ I am ก็ย่อเป็น am นะครับ I'm going to do homework tonight ใช้ได้เหมือนกันเลย อ่ะนะครับนักเรียน จากตัวอย่างประโยคครับ We visit father's house next week พวกเราเนี่ย จะไปเยี่ยมบ้านคุณพ่อนะสัปดาห์หน้า ฉะนั้นนักเรียนครับ โครงสร้างไหนถูกครับ number one are going to หรือ number two ครับ going to are อันนี้ไม่ยากนะไหนลองตอบคุณครูสิ ดูประธานเป็นหลักนะครับ เฉลยดีกว่า Number one นะครับ we are going to visit father's house next week ทำไมข้อนี้ถูกครับ จริงๆ มันใช้ are ทั้งคู่ทั้งสองข้อเนาะแต่เป็นเรื่องของโครงสร้างประโยคว่าต้องเรียงจากประธาน we เนี่ย ตามด้วยอะไรครับ ตามด้วย verb to be ก็คือ is am are เออ ถ้าใครจำโครงสร้างนี้ได้ก็สามารถเอาไปใช้ประโยคนี้ง่ายๆเลยว่าเวลาหนูตั้งใจจะทำอะไรเนี่ย อยากวางแผนทำอะไรก็เอาไปใช้ได้เลย อันนี้ยากครับนักเรียน ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้อง คือนักเรียนต้องเรียงประโยคให้ถูกต้อง นึกถึงโครงสร้างที่ครูเพิ่งเฉลยเมื่อกี้สิครับว่า อะไรขึ้นต้น ตามด้วยอะไรบ้าง แล้วลงท้ายด้วยอะไรเพื่อให้ครบถึงการวางแผนที่จะทำในอนาคต ลองเรียงดูนะครับอ้าวครูสามารถอ่านคำศัพท์นำให้ก็ได้ครับ จาก slash แรกนะครับ going แล้วก็ on see a doctor he to Saturday is นักเรียนลองเรียงสิครับ คุณครูให้เวลาเยอะนะข้อนี้เริ่มเลย เอาละถึงเวลาเฉลยแล้วครับว่า โครงสร้างประโยคบอกเล่าถึงการวางแผนสิ่งที่จะทำในอนาคตคืออะไรทาดานะครับ โครงสร้างคือประธานนะครับ ตามด้วย verb to be ตามด้วย going to แล้วก็ตามด้วยคำกริยาพร้อมกับสิ่งที่จะทำและที่ควรจะมีก็คือการบอกเวลาด้านหลังที่แน่นอน He is going to see a doctor on Saturday. He is going to see a doctor on Saturday. เขาจะนะครับไปพบคุณหมอในวันเสาร์นี่โครงสร้างที่ถูกต้องต้องเรียงอย่างนี้นะครับ ซึ่งหากใครยังไม่เข้าใจอย่าลืมกลับไปดูคลิปนะ Homework การบ้านนะครับ Write ให้นักเรียนจดบันทึกลงสมุดบันทึกนะครับ ให้นักเรียนจดโครงสร้างนี้ลูก future simple tense ความหมายของมัน โครงสร้างประโยครวมถึงตัวอย่างด้านล่าง เพื่อให้นักเรียนสามารถจดจำได้ จดลงในสมุดบันทึกนะครับ จดสวยๆนะ ตัวพิมพ์ใหญ่เต็มบรรทัด ตัวพิมพ์เล็กครึ่งบรรทัด หลายคนเน้นจดไวไม่เอาลูกจดให้สวยด้วย อ่า เมื่อกี้ใครจดไม่ทันก็สามารถกด pause กดหยุดได้นะครับ แล้วก็จดการบ้านอันที่แล้ว อันนี้ก็เหมือนกันครับ write สมุดบันทึกครับนักเรียน เขียนวันที่นะครับ เขียนโจทย์คำว่าประโยคบอกเล่า future simple tense และนักเรียนแต่งประโยคเองหนึ่งประโยค นักเรียนจะไปดูของคุณครูในในสไลด์ก็ได้ หรือนักเรียนจะแต่งประโยคเองก็ได้ว่า ถ้านักเรียนสามารถตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งในแต่ละวันเนี่ย ในอนาคตเนี่ยนักเรียนอยากทำอะไร อย่างเช่น เรากำลังจะเรียนคลิปนี้ในวันไหน ก็ในอนาคตเนี่ยครับ ในไม่กี่วันนี้นักเรียนอยากจะทำอะไร ใช้โครงสร้างนะครับ อย่าลืมแทนผู้พูดก็คือ I I คู่กับ verb to be am ตามด้วย going to ที่แปลว่าจะ แล้วก็เอาคำกริยามาใส่ หากใครคิดอะไรไม่ออก กลับไปดูกริยาวลีที่ครูให้ไว้ และอย่าลืมใส่เวลาด้านหลังด้วยนะครับ การบ้านมี สอง อย่าง ฉะนั้นนะครับวันนี้ก็จบลงแล้ว หากนักเรียนไม่เข้าใจอย่าลืมไปทบทวนคลิปนะครับ กดหยุดตรงไหนก็ได้เพื่อความเข้าใจ พบกันใหม่คลิปหน้า